ถ้าหลักคิดของลุง
หลักคิดกูคือว่า หนึ่งนะ ไม่กลัวความผิดพลาด ถ้ากลัวมันจะไม่ได้ทำ สอง ผิดแล้ว ต้องแก้ไข แต่สำคัญที่สุดคือไม่กลัวความผิดพลาด สองผิดพลาดแล้วต้องแก้ไข สามแก้ไขแล้ว ไม่ดีขึ้นแก้ไขใหม่ สี่ สรุปเรื่องราวว่าที่ผิดและแก้ผิดและแก้นี่ รู้ล่ามันคืออะไร อ่ามันจะค่อยๆขุดลึกเข้าไปขุดลึกเข้าไปขุดลึกเข้าไป ลึกเข้าไป อ่าเมื่อลึกเข้าไปมันจะมีความกล้าหาญทางจริยธรรมเพราะว่า เคยล้มเคยลุกเคยลุกเคยล้มมาแล้ว ความกล้าได้เกิดขึ้นเพราะความผิดพลาด เปรียบเหมือนว่า แต่ก่อนเราไปนาเนาะเราเราไปหัวไร่ไปนาเนี่ย เราเดินแม่งทุกวัน จากที่มันรกมันเป็นทาง อันนี้หลักคิดที่หนึ่งของลุง หลักคิดที่สองคือว่า จากไม่มี ต้องทำให้มี ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วก็ ไม่ทำไม่ได้ อะไรที่อยากให้มันมีต้องทำให้มี ไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้ เริ่มจากไม่มีไปสู่มี เริ่มจากใกล้ไปหาไกล เริ่มจากน้อยไปหามาก ดังการกินข้าวจะให้อิ่มก็ต้องกินทีละคำอย่างการเดินทาง สิบกิโลเมตรก็ต้องเดินหนึ่งก้าวขึ้นก่อน จากไม่มีไปสู่มี จากใกล้ไปสู่ไกลจากน้อยไปหามาก จากต่ำไปหาสูง จาก คลุมเครือ ก็จะสว่างไสวขึ้น หลักคิดของลุงอันที่สามก็คือว่า ประสบการณ์ชีวิตบอกว่า ชีวิตนี่ ยึดติดไม่ได้ ข้าใช้คำว่าลอกคราบ คือคือเวลาเรามีชื่อนี่กูเป็นที่หนึ่งตลอดนะกูมีชื่อนะกูได้รางวัลระดับประเทศนะ เรียนมแปดอ่ะติดติดไปติดมามันไม่ใช่เว้ยฮะ ก็ต้องลอกคราบออก เป็นนักพัฒนาก็ ก็ใครล่ะที่จะมากล้าปะทะกับกู พอแก่มาเนี่ยเสือกมาให้รางวัลกูตั้งสามสี่รางวัล การยึดติดตัวตนนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องของ ความลุ่มหลงที่ย่ำแย่มากในองค์กรประชาชน จากเป็นชาวบ้านธรรมดา พาไปอบรมดูงานเป็นผู้นำ จากเป็นผู้นำกลุ่มมาเป็นผู้นำเครือข่าย บุคคลเติบโตแต่องค์กรเหี่ยวแห้ง ต้องละ ต้องละต้องละ ตัวตนต้องละภาพลักษณ์ต้องละลงให้หมด มันจึงจะเรียกว่าติดดิน เพราะว่า ลาภยศทั้งหลายมันจะพาเราขึ้นสูงมาก แต่มันจะไม่ถาวร และมันไม่ค่อยเป็นประโยชน์เลย เมื่อไหร่ลงกลับเราเรากลับลงมาติดดินเนี่ยมันจะเห็นสิ่งต่าง ผิดไปจากที่ขึ้นสูง ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยค่อยอยู่ในห้องประชุมกับอาจารย์ อาคินเนี่ย แกก็ชวนจังเลยแล้วก็ไป ไปนานก็รู้สึกว่าตัวเองรู้เรื่องเยอะเว้ยฮะเข้าใจเยอะ แต่ปรากฏว่ามันเข้าใจผิดพลาดหมด พอกลับมาติดดินปั๊บดูต้นไม้ใบหญ้าค่อยรู้เรื่อง อยู่ในห้องพูดนิเวศไม่รู้เรื่องหรอกจริงๆไม่รู้เรื่อง อันนี้คือสูงสุดสู่สามัญ หลักคิดอีกอันหนึ่ง ความสามารถ ที่เราทำไม่เป็นเราทำได้ อย่างกูเขียนบทกวีนี่ มันจะเป็นพันแล้วมั้งตอนแรกก็เงงๆอ่ะแต่มันทำบ่อยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ มันกลายเป็นสิ่งง่ายเลย ความสามารถสร้างได้แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาความสามารถนั้นเป็น professionalism นะ เอาความสามารถนั้นรับใช้มวลชน รับใช้สังคม มันจึงจะกว้างไกล ศัพท์ทางอุดมการณ์เขาเรียกว่าการบ่มเพาะทางอุดมการณ์ การหล่อหลอมทางอุดมการณ์ และการปฏิบัติการทางอุดมการณ์ บ่มเพาะหล่อหลอมปฏิบัติการ สามตัว เพราะนั้นไม่มีสิ่งใดถ้าเราภาคเพียรจะทำไม่มีสิ่งใด ทำไม่ได้ ความหลักคิดเดียวหนึ่งความยากลำบาก ความยากลำบากนี่เป็นสิ่งประเสริฐ ความสบายเป็นการทรยศหักหลังต่อชีวิต ชีวิตไหนที่กล้า ไปสู่ความยากลำบากชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตที่เข้มแข็ง ชีวิตที่สบายนี่จะเอาเปรียบชีวิตอื่น ที่ไหนลำบากไป เอ่อ รวมความแล้วคือว่า ชีวิตนี่ มันต้อง เรียนรู้ไม่หยุด เรียนรู้ไม่หยุด ไม่หยุดหมายความว่าไม่ยึดติด ไม่ยึดติด ไม่ยึดติดสถานที่ไม่ยึดติด อันใดอันหนึ่ง ชีวิตคือการเรียนรู้ สองรู้แล้วต้องไม่หยุด สาม เดินทางไกล มีเป้าหมายใหญ่ เป้าหมายใหญ่ของกูคือปฏิวัติสังคม ก่อนตายนี่กูต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มากกว่านี้ ถึงได้เสนอคำว่า Eco Socialism เนี่ย ก็ง่ายๆนั่นเองคือสิ่งที่เราทำมาเนี่ยแต่ว่าต้องดูช้างทั้งตัวให้ได้ไง มีสำนึกของสิ่งแวดล้อม มีหัวใจก่อน สองมี Green Garden Green Garden ก็อาจจะเป็นงานสองงานอะไรก็ได้ไม่ต้องมากอะ ลงมือทำ สาม มี Green Neighbor เมื่อเจ้าของทำได้แล้วก็ เอาผักไปแจกเพื่อนบ้านเอาพันไม้แจกเพื่อนบ้าน ให้เพื่อนบ้านในซอยนั้นในคุ้มนั้นได้ทำ สี่ Green Community Green Community นี่ยากหน่อยแต่ต้องทำ อย่างน้อยต้องทำให้ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นมีร้อยครอบครัว ถ้าสามารถเดินได้ยี่สิบครอบครัวรับรองที่เหลือ ต้องต้อง ต้องมาหาแน่นอนเพราะว่า พวกที่เหลือที่ไล่ตามกระแสเนี่ยมันจะ เป็นโรคอกหักเมื่ออายุหกสิบปี มันจะต้องกลับมาหาพวก จำนวนน้อยเนี่ย ผู้เห็นมามากแล้วไอ้ห่า อันที่ห้าคือ Green Localization Green Localization นี่ถ้านับในบ้านเราเนี่ย ก็อาจจะนับเป็นสองระดับ ระดับหนึ่งคือระดับตำบลอำเภอ ระดับที่สองคือระดับจังหวัด กูกะว่ากูจะยึดขอนแก่น Green Localization กูจะยึดขอนแก่นให้ได้ ก่อนตาย ยึดคือหลักการปกครองตัวเองนั่นแหละที่เราเคยพูดกันจังหวัดจัดการตัวเองอะ โลกทั้งใบนี้ทุกประเทศญี่ปุ่นก็ดีเยอรมันมันมีจังหวัดจัดการตัวเองทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ยทำไมเราไม่ทำ